และเป็นการเจียระไนเหลี่ยมเกสรทั้งหมด
ถูกต้องแล้วก็น้ำ
โอ้โห
เก้าหก ด้วย เอช ไอ Color คือสีขาว
ค่ะ
เพชรที่สวยงามและมีบุษราคัมที่เรียกว่ามีความโดดเด่น ในสร้อยเซตนี้ทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือนี่ภูมิใจนำเสนอ เพราะว่าเป็นงานที่เรียกว่าเป็นงาน masterpiece ที่เราทำมาน้อยชิ้นมากๆ
ค่ะ
มามาฝากคุณผู้ชม เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยต้องบอกเลยคุณผู้ชมใช้เวลาและก็ใช้แรงงาน ใช้
ประสบการณ์
<laughs> การประสบการณ์ ใช้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับงานจิวเวลรี่มา แล้วทำในราคาเรียกว่าโอ้โหราคานี้ยืนพื้นยืนหนึ่งได้แค่วันนี้เท่านั้นนะคะต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกับคนที่ชื่นชอบที่จะสวมใส่สร้อยข้อมือและสร้อยคอติดตัวนะคะเพราะว่าเป็นงานที่นอกจากจะเป็นงาน
ถูกต้อง ใช่แล้ว
fine jewelry ที่ให้ความรู้สึกหรูหราแล้วคุณผู้ชมยังได้สะสมอัญมณีที่เรียกว่าบุษราคัมซองเจียทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม
เต็มเขาเรียกเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆอย่างสร้อยข้อมือก็
ค่ะ
สองจุดหนึ่งห้า กะรัต up แล้วสร้อยคอก็
ค่ะ
สาม กะรัต up นี่ยังไม่รวมเพชรนะคะ ถ้ารวมเพชรเข้าไปอีกก็คือ
โอ้โห
สามจุดเจ็ด เพราะว่า เจ็ดสิบ เกือบเขาเรียกว่าเกือบ สามสิบ ตังค์ up นะคะอือฮึต้องบอกเลยว่าสร้อยเส้นนี้เราอาจจะไม่พีเพราะว่าทำงานยากมาก
โอ้โห สร้อยอ่ะ ร้อยกว่าเม็ด
ใช่ งานฝังนะฝังมือทุกเม็ดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสร้อยคอ หนึ่งร้อยเก้า เม็ด
ค่ะ
สร้อยข้อมือเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
เม็ดต้องบอกเลยคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ทุกชิ้นเป็นงาน handmade นะคะ คือฝังมือเป็น hand setting นะคะอือฮึ
ค่ะ โอ้โหอ่ะดูไปเลยค่ะ
ต้องบอกเลย
complete look ไปเลย
ความสวยงาม แหวนก็สวยสร้อยข้อมือก็บอกเลยว่าทำยากและหายากนะคะ
ใช
เหมาะกับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบและสะสม
่
ต้องบอกเลยคุณผู้ชมที่ซื้อในเซตนี้ยูกินะแอบบอกเลยว่าคุณผู้ชมโชคดีมากๆเพราะว่างาน
ค่ะ
fine jewelry เนี่ยไม่ค่อยทำงานสร้อยคอสร้อยข้อมือ
เพราะว่ามันทำราคายากไหมคะ
ราคาสูงใช่ราคาคุณผู้ชมเนี่ยทำงานอย่างเงี้ยเราสามารถขายเป็นแสนได้เลย
เอา
แต่นำ
จริงนะ
เวลาเนี้ยเรานำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยศูนย์หายไปหนึ่งตัว
สมมุตินะพี่ยุกิทำตัวเรือนทองหน่อยหนึ่งจบเลยนะ
ต้องบอกเลยขายได้สองสามแสน up อืมแต่เราอยากให้คุณผู้ชมได้เก็บสะสมเขาเรียกว่าบุษราคัมสวยๆไว้กับตัวเลย
แสนเออเป็นหลักแสนเลยนะ
ในราคาไม่ถึงโอ้โหต้องบอกว่ายังไม่ถึงหมื่นห้าเลยอะ
โอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลเซตนี้ค่ะ คือบุษราคัมจากเหมืองซองเจียนะคะ
อือฮะ
ซึ่งเป็นเหมืองพิเศษที่ทางแบรนด์เจมันโดมีโอกาสได้นำมาฝากคุณลูกค้าโดยปกติแล้วนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เหมืองนี้จะไม่ค่อยมีใครนำมาฝากกันได้
ค่ะ
เพราะหนึ่งเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าทางเจมันโดได้ลิขสิทธิ์ได้การที่ไปมีความร่วมมือ
ใช่ อ่า ค่ะ
นะคะ มีโอกาสได้เข้าไป
ค่ะ
นะคะ ก็เลยมีแค่เจมันโดที่นำมาฝาก ซองเจียเป็นเหมืองพิเศษค่ะ เรียกได้ว่าเป็น limited edition
ใช่ค่ะ
แหวน limited มาก แล้วก็ราคา limited เหมือนกัน
<laughs> จริงๆอ่ะ
สาม พันห้าร้อย บาทเป็นไปได้ยังไงกับราคาของแหวนเกือบสองกะรัตนะคะตอนนี้ลูกค้าช้อปปิ้งกันเยอะมากกับตัวแหวนนะคะสินค้าจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะอย่างตัวสร้อยสร้อยคอก็พี่ยุกิบอกว่าพี่ไม่เพิ่มให้แล้ว
อือฮึ
พี่
ต้องบอกค่อนข้างยากเพราะว่า
พี่ยากเนี่ย
เจ็ดเม็ด
เจ็ดเม็ดอะคุณผู้ชม
ต้องมาอยู่ในโทนสีเดียวกัน แล้วยังต้องมาฝังเพชรให้อีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเม็ด
โอ้โห
แล้วยังมีบุษราคัมทรงกลม อ่า ที่เป็นเม็ดเล็กๆ ที่เป็น
ค่ะ
อ่า รูปทรงของ อ่า สี่เหลี่ยมคางหมูอีก
เจียเหลี่ยมเจียเหลี่ยมเพชรอีก
เจียเหลี่ยมเพชรอีก
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ แอบเชียร์คุณผู้ชมนะ ใครที่มีเขาเรียกว่าเงินเย็นนะ เก็บสะสมบุษราคัมไว้นะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะ บอกเลยแค่พ้นข้ามชั่วโมงนี้ไปคุณผู้ชมก็กำกำไรไว้มากกว่า
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
โอ้โห โอ้โหจากเมืองนี้ด้วยนะ
อือฮึ ต้องบอกเลย เพราะตอนนี้ราคาเนี่ยต้นทุนเนี่ยกระโดดขึ้นไปสูงมากแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงให้ราคานี้ณชั่วโมงนี้วันนี้เท่านั้นอืม
ค่ะนะคะ เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมฝากช้อปปิ้งด้วยสำหรับเซตนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเซตอีกสักหนึ่งรอบให้คุณลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันกับตัวทับทิมพม่า
ค่ะ
คุณผู้ชมทับทิมพม่าล็อตนี้ที่พี่ยุกินำมาฝากการแตงบอกเลยนะว่าหนึ่งเลยหลายคนอาจจะคุ้นจินคุ้นตาว่าทับทิมพม่าเฉดสีต้องติดชมพู
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะทับทิมพม่าจริงๆแล้วถ้าเป็นต้นกำเนิดต้นตำรับหัวกะทิของเขาและราคาสูงของเขาต้องเป็นสีแดงฉ่ำที่ชื่อแบบเลือดนกนี่ก็คือมาจากทับทิมพม่านี่แหละ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมแล้วดูนะและอีกหนึ่งอย่างสีว่าสำคัญแล้วและคุณผู้ชมดูการเจียระไนที่พี่ยุกินำมาฝากล็อตนี้เป็น
อือฮึ
fancy cut ตอนนี้ต่างหูคู่เดียวพี่ยุกิ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยคู่สุดท้ายแล้ว คุณผู้ชม
คู่สุดท้ายแล้วค่ะ
เซตนี้จะมีท่านเดียวที่ได้ทั้งเซตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลือกซื้อนะคะ เป็นเซต เพราะแอบเชียร์ เพราะว่าอะไร หนึ่ง เป็นงาน fine jewelry ที่มีความสวยงามและหรูหราที่ไม่เหมือนใครแน่นอน ในเซตนี้คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
รับรองว่าสะดุดทุกสายตา เพราะเป็นงานใหม่ของเจมอนโดเราอย่างที่สองคุณผู้ชมได้ทับทิมพม่านะคะ
ใช่
ในรูปทรงเจียระไน fancy cut
อืม
รูปทรง octagon แปดเหลี่ยม
โอ้โห
ที่บอกเลยว่าไม่ค่อยมีใครนำมาฝาก
ไม่มี
เพราะว่าหนึ่ง แบรนด์ดังๆ แบรนด์หรูๆหราๆ
เขาจะเอาไปล้อมเพชรทำตุลนทอง
ใช่เขาจะเอาไปทำงานของเขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่นี่เราได้ทั้งน้ำงาม
ค่ะ
เจียระไนก็พิเศษและยังมาใส่ในงาน
ค่ะ
fine jewelry ที่เรียกว่า look หรูหรา ในระดับราคาที่บอกว่าวันนี้ พี่ยูกิบอกทุกครั้งนะตั้งแต่ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงต้นชั่วโมงแล้วว่าตอนนี้ราคาได้แบบบาทกรีดเลือดออกมาเป็น
ค่ะ ราคาทองคำราคาเพชรราคาพลอย
สีของทับทิมไปแล้ว ใช่ อันนี้เป็นราคาที่เรายังคงตึงไว้แค่วันนี้เท่านั้น
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นราคาที่เรียกว่าให้คุณผู้ชมเป็นกำไรอ่ะกำไรจริงๆสำหรับคนที่เลือกซื้อท่านผู้ชมที่เลือกซื้อในวันนี้นะคะอือฮึ
คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมนี่คือเซตนี้ นี่คือเซ็ตทับทิมพม่า
อือฮึ
แหวนราคาแค่
สวยมาก
สี่พันสองร้อย บาท
อือฮึ
แล้วดูพี่ยุกิทำเซตนี้ได้ยังไงคุณผู้ชม
เนี่ยเป็นเซตที่เขาโชว์หน้าตู้เลยจริงๆนะเป็นเซตเดียวเลยนะ
เอาจริงๆ
ที่ว่าวางเวลางานจิวเวลรี่โชว์เนี่ยเขาโชว์แค่เซตเนี้ยแล้วเขาขายหลักแสนนะอะ
ค่ะ โอ้โห
นะคะใครที่เดินงานจิวเวลรี่ซึ่งช่วงนี้อาจจะเดินยากนิดนึง
เดินยากนิดนึง
นะคะแต่ว่าเป็นงานที่เรียกว่าเป็น masterpiece โชว์ในตู้ อย่างเจมอนโดเราชุดนี้เรายังไม่ได้โชว์ที่ไหน
คุณผู้ชม ค่ะ
เราโชว์ที่นี่ก่อนนะเนี่ย แล้วก็ให้โอกาสพิเศษที่ได้ราคาพิเศษ
อืม
เพราะหลังจากนี้ถ้าเขาบินไปอังกฤษไปโชว์ที่อังกฤษ หรือว่า
ค่ะ
บินไปโชว์ที่เยอรมัน ราคาต้องบอกเลยคุณผู้ชมไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
ก้าวกระโดดแน่นอนเพราะว่าปกติ
โอ้โหยิ่งกว่าก้าวกระโดดอีก
เพราะว่าปกติเนี่ยเจมอนโดต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะขายขายทั่วโลก
อือฮึ ใช่ค่ะ
นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือพม่านะ พอบางคนบอกว่าเห็นสีอุ้ยเปิดมาท้ายชั่วโมงแบบนี้บอกอุ้ยสีเข้มสีสดแบบนี้
อือฮึ จ้ะ อือฮึ
นี่คือแอฟริกาหรือเปล่า
อือฮึ
เพราะถ้าว่าบอกสยามน่าจะไม่ใช่เพราะว่าราคานี้
ไม่ใช่อือฮึ
คุณผู้ชมนี่คือพม่านะคะ
โอ้โหพม่าราคานี้ก็ต้องบอกเลยว่า
พม่าราคานี้ก็ตกใจ
ต้องทำตาโตๆมากๆแล้ว เพราะเป็นราคาที่พิเศษจริงๆค่ะ
สี่พันสองร้อย
อือฮึ
บาทเท่านั้นสำหรับแหวนและต่างหูตอนนี้มีแค่คู่สุดท้าย
อือฮึ
นะคะ ส่วนสร้อยคอของเราก็เหลือน้อยหมดแล้วหมดเลยเช่นเดียวกัน วันนี้นำมาเป็นเซตให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันนะคะ ต่างหูสวยมาก ต่างหูต้องบอกว่าพี่ยูกิทำราคามาผิดด้วยซ้ำเพราะว่า
<laughs> อย่าพูดดังสิ
ทำ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลคือไซส์เดียวกันหมด ย้ำนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลคือไซส์เดียวกันหมด แต่ถ้าจะให้คุ้มคือต่างหูเพราะว่าต่างหูได้เพชรเยอะสุด
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ได้พลอยเยอะสุด
จ้ะ
ต่างหูพี่ยูกิทำแหวนสองวงได้อะ
ใช่จ้ะต้องบอกเลยต่างหูคุ้มมากและเซตนี้อีกท่านเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นเซตเพราะฉะนั้นแอบเชียร์นะ
ค่ะ
ท่านนั้นจะแบบว่าเป็นผู้โชคดีมากเลยเพราะรับของไปเลยและใส่เลยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นผู้นำเทรนด์นะคะสำหรับเซตคอลเลกชันใหม่ของเจมอนโดเรานะคะเป็นเซตเรียกว่าหรูหรามีระดับและเพิ่มความสวยหรูหราสง่างามให้คุณผู้ชมใช
โอ้โห ค่ะ อืม โอ้โห
่
แล้ว precious stone หมดอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้คือใส่ให้ดูกันนะว่าอยากได้วงไหนเพราะท้ายชั่วโมงแล้วเวลาจะหมดแล้วแหวนมรกตของเราก็ค่อนข้างจะไปเร็ว
อือฮึ สวยหรูหราอืมราคาดีมาก
นะคะสวยหรูหราแล้วก็มากับ sizing ที่ใหญ่ สีสด
สดมาก
inclusion ไม่มีเลยอ่ะ
บอกเลยนะเซตนี้พี่ยุกิชอบทุกชิ้น
ค่ะ
แล้วไม่อยากบอกคุณแม่คุณแม่เปิดดูเดี๋ยวจะกริ้งเข้ามาจะเอาทุกชิ้นนะคะอือฮึ
ต่างหูคุ้มมากนะคะหนึ่งคู่สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้อยากให้รีบช้อปปิ้งกันไปโดยเฉพาะแหวนที่เป็น
อือฮึ ค่ะ
superstar value ราคาคือน่าตกใจกับบุษราคำจากเหมืองซองเจียชั่วโมงนี้ขอบคุณพี่ยุกิค่ะ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การช้อปปิ้งเป็นเรื่องสบายๆ กับเว็บไซต์ Shop Channel โฉมใหม่ พบสินค้าคุณภาพดีมากมาย ให้คุณชมช็อปอย่างจุใจ จบง่ายๆในเว็บเดียว ติดตามเลือกชมและซื้อได้แล้ววันนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อปซีเอช ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และตลอดเดือนมีนานี้ พบกับโปรเว็บไซต์ช็อปผ่านเว็บไซต์ Shop Channel โฉมใหม่ หนึ่งพัน บาท รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท แล้วมาช็อปกันนะคะ
จี้มุกอาโกย่าจากพนาเพร์ลประดับมุกกลางตัวเรือน ล้อมรอบด้วยเพชร และทับทิมสลับกัน เสริมให้มุกแวววาวเป็นประกายเจิดจรัส พบกัน ห้า มีนาคมนี้
เปิดแล้วศูนย์รวมจิวเวลรี่แห่งใหม่ บนพื้นที่ขนาด หก นิ้วในหน้าจอมือถือคุณ ไอ จี Shop Channel Jewelry เพื่อคนรักจิวเวลรี่โดยเฉพาะ พบจิวเวลรี่หลากสไตล์ระดับ Exclusive ที่คัดสรรแล้ว ให้คุณเลือกซื้ออย่างเต็มอิ่ม ติดตามเลือกชมและซื้อได้แล้ววันนี้ Shop Channel Jewelry
มีนา Super Surprise มหกรรมช็อปครั้งยิ่งใหญ่ตลอดเดือนมีนา Good Sleep Day Super Star Value Day Super Jewelry Day Cash Pick Day Super Beauty Day Super Fashion Day Super Home Day Premium Lounge และโชว์สุดพิเศษ บ่ายสองโมง ยี่สิบสอง มีนา เบกกี้รัสเซล X ป๊อปไฮโซ
สวัสดีค่ะ อยู่กับนุกชยารัตน์ณลำปางนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะ เรามากันที่แว่นตานะคุณผู้ชม และแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์จากอิตาลีเลยค่ะสำหรับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Marco Polo นั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะมาในราคาพิเศษที่ Shop Channel ของเรานั่นเองค่ะ เป็นแว่นนะคะที่กันแดดนะคะ แล้วก็พร้อมกับความเป็นแฟชั่น และคุณผู้ชมค่ะใครหลายคนชอบไอเทมไหนรีบช็อปนะคะ เพราะสีราคามีหมดแล้วหมดเลยด้วยนะคุณผู้ชม เอาละค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมีไอเทมอะไรที่นำมาฝากกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ ไอเทมแรกนะคะ เป็นแว่นกันแดดค่ะ ทรงนี้เป็นทรง oversize oversize จริงๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเอ่อเอ่อชอบมองไปมุมกว้างๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะเลนส์เขากว้าง หกสิบมิลลิเมตรเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สาม สี มีสีเลนส์นะคะ ทั้งสีดำ สีน้ำตาล และสีเทาค่ะ ปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาที่เราจัดให้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น กับรหัสสินค้า หนึ่งสองหกสามแปดศูนย์ ค่ะ มากันที่อีกหนึ่งไอเทมนะคะ อันนี้เป็นแว่นตากันแดดทรง cat eye คุณแม่แม่คุณผู้ชมคุณพี่คุณเพื่อนนะคะ ใครที่ชอบแต่งตัวแบบแนวแฟชั่น จัดไปเลยค่ะ เราจะมีสีเลนส์นะคะ ทั้งสีน้ำตาล สีดำ สีเทา และสีชมพูค่ะ สีน้ำตาลไล่สีขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะรีบช้อปปิ้งเลย ปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาที่เราจัดให้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รหัสสินค้า หนึ่งสองหกสามแปดหนึ่ง ค่ะ และสำหรับแว่นกันแดดทรงนี้นะคะ เป็นทรง Korean fashion ค่ะ และเป็นเลนส์ polarize ด้วยนะคะสำหรับทรงนี้เป็นยูนิเซ็กค่ะ คุณผู้ชมใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโทนสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็โทนสีเทานะคะ ในราคาปกติเกือบ สองพัน บาทนะคะ คุณผู้ชม ราคาที่เราจัดให้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รหัสสินค้า หนึ่งสองหกสามแปดสอง ค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นเลยรุ่นนี้ก็เป็นทรง oversize นะคะ มีการตกแต่งด้วยหมุดเงิน อันนี้นะคะลุคคุณนายหรูหราเหมือนเซเลบริตี้เลยค่ะ ราคาปกตินะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาที่เราจัดให้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกับรหัสสินค้า หนึ่งสองหกสามแปดสาม ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละ item นะคะ วันนี้นำมาฝากกันในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ชอบสีไหน ชอบ item ไหนรีบจับจองกันเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ คุณผู้ชม ว่าวันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเรานะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นตัวแทนจากแบรนด์มาโคโปโลค่ะ เดี๋ยวขอต้อนรับก่อนเลยนะคะ พี่อ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่ พี่อ้อย อันเนี้ยเรามาคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะแล้วเราเป็นโชว์ที่สองแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วค่ะ โชว์ที่สอง
บางสีบางแบบหมด โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ที่เทรนด์นำสมัย
อืม ค่ะ
เรา
อือหือ
เลือกคอลเลกชันใหม่ๆ มาให้กับช่องที่แรกเลย
ค่ะ
ในห้างยังไม่มีลงจำหน่ายนะคะ
อืม นี่ เพราะฉะนั้นแล้วห่
ใช
นึ่งไปที่ห้างร้าน เพราะว่ามาโคโปโรนะคะ เดี๋ยวต้องพูดก่อน เขาเป็นแบรนด์ที่ไหนอะไรยังไงคะพี่ก้อย
เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากอิตาลีนะคะ
อืม
มีมายาวนานมากกว่า เจ็ดสิบ ปี แล้วที่สำคัญเรามีจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า
อื ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเดอะมอลล์โรบินสันทุกที่มีเคาน์เตอร์ของมาโคโปโลหมดอยู่ทุกที่เลย
อ๋อ นี่ แล้วทรงของเขานะหนึ่งเขาเป็นแว่นแฟชั่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาจับต้องได้แต่คุณผู้ชมมาซื้อที่เราราคาเราคุ้มค่ามากๆใช่ไหมเพราะ
ใช่ ไม่แพงเลยจับต้องได้จริงๆราคา
โอ้โห
ราคาถ้าขึ้นห้างจริง สองพัน อัพนะคะ อันนี้เรียนตามตรงเลยแต่ถ้าที่ช่องที่เดียว
อืม อือหือ ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นแบรนด์จากอิตาลีแล้วก็เรานำเข้ามาเนาะแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยใส่ได้จริงและเลนส์ที่เป็นแว่นกันแดดนะคะ แต่ละเลนส์เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยและสีสันของเขาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะหลายคนบอกอุ้ยเลนส์เขามีทั้งสีน้ำตาล
ใช่ค่ะ
สีเทา สีดำทุกเลนส์ที่นำมาฝากกันแดดได้ยังไงบ้างคะ
กันแดด ยู วี สี่ร้อย มาตรฐานเลยค่ะ
อือหือ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบ แล้วแต่แล้วแต่กรอบของแว่นด้วย
ค่ะ
แล้วแต่สีด้วย
นี่ เอาล่ะ
รับรองว่าคอลเลกชันแน่นอนมาก
รีบนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ item แรกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้จะเป็นทรง oversize
ค่ะ
จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย คือใส่แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้พูดเลยนะ ว่าพอหยิบมาปุ๊บและใส่เข้าไปแล้วเข้ากับรูปหน้าได้ดีเลยนะสำหรับทรงนี้มันทำให้หน้าเราเล็กด้วยเนาะใช่ไหมพี่อ้อย
ค่ะ ตัวตัวทรงกรอบของ
ค่ะ
oversize นะคะ
อือหือ
เข้ากับรูปแบบหน้าไม่ว่าจะกลมเหลี่ยมหรือว่ามีลักษณะหน้าผากกว้างหรือว่าคางเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อือหือ
ตัวกรอบของ oversize เขาจะปรับรูปหน้าให้เราอัตโนมัติ ใส่แล้วสวยจริงๆใส่แล้วเข้ากับรูปหน้า
อ๋อ อืม
ไม่ใช่เป็นแค่เพียงแค่แว่นสายตานะ
ค่ะ อืม
มันเป็น accessory ให้เราได้ด้วย
อ่านี่คุณผู้ชมแล้วขาแว่นมีการขยับเขายืดหยุ่นได้ด้วยเนาะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ยืดหยุ่นได้ดีด้วยค่ะยืดหยุ่นได้ดีนะคะแล้วที่สำคัญคือดูตัวโครงสร้างหนาจริงแต่น้ำหนักจะเบา
อ่า อือหือ ค่ะ โอ้ใช่
น้ำหนักเบา
เบามากคุณผู้ชมค่ะและอย่างหนึ่งคือตรงนี้นะคะสามารถปรับได้ตามจมูกนะคะตามไซส์
ค่ะ ตามแป้นจมูกเลยใช่ค่ะ
อ่า แล้วปกติเนี่ยเวลาตรงนี้นะคะนุกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าถ้าแว่นมันหนักอ่ะมันจะกดแล้วมันจะเป็นรอย
กดขมับกดแป้นจมูกจะทำให้เวลาเราใส่แว่นสายตานานๆน่ะจะมีความรู้สึกปวดเบ้าตา
เออ ค่ะ
แต่ตัวนี้น้ำหนักเบาสามารถปรับได้ตามรูปแบบจมูกของเราได้เลย
อืม อืม นี่
ค่ะ
คือสีนี้นะคะคุณผู้ชมขาเขาเป็นโทนสีดำสีดำนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมีสีน้ำตาลด้วยขออนุญาตนิดนึงสีดำเนี่ยกรอบเขาจะเป็นสีทองสีน้ำตาลเลนส์สีน้ำตาลนะคะกรอบเขาจะเป็นสีทองชมพูนะคะคุณผู้ชมขาและถ้าสมมุติเป็นเลนส์สีเทาอันนี้ชอบมากเลยเลนส์สีเทานะคุณผู้ชมกรอบของเขานะคะเป็นสีเงินนะคุณผู้ชมขาและที่สำคัญแล้วหลายคนบอกอุ้ยเลนส์สีเทาอ่ะเป็นเลนส์กันแดดไหม
ค่ะ ค่ะ สีเทา กันแดด ยู วี สี่ร้อยเท่ากันหมดเลยค่ะ
อ๋อ นี่คุณผู้ชมแล้วก็เราพูดเลยว่าแบบพอเป็นเลนส์กันแดดปุ๊บอย่างเงี้ยเวลาที่เราใส่อย่างเงี้ยดูแบบทีวีหน้าจอโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเขาตัดได้หมดไหมคะ
ตัดได้หมดเลยค่ะ
ตัด blue light ด้วย
ใช่ค่ะ
อู้ คุณผู้ชมราคานี้บอกเลยไปตัดแว่นที่เป็นตัดแสง blue light คุณผู้ชมค่ะราคานะคะไม่ใช่ราคานี้นี่คือแบบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทไปตัดแว่นที่แบบว่าเป็นตัด blue light อะเลนน่าจะเลนน่าจะเกือบ สองพัน แล้วยังไม่รวมกรอบเลนด้วยยังไม่รวมกรอบแว่นด้วยวันนี้นำมาฝากกันทรงนี้คุณผู้ชมสำหรับโทนสีที่เป็นโทนสีเทานะคะกรอบเขาจะเป็นสีเงินอันนี้ชอบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ สีเทาสวย แล้วเวลาเรามองผ่านเลนส์ออกไปมองข้างนอกสีไม่เปลี่ยนนะคะ
ค่ะ อืม
สีที่มองผ่านผ่านเลนส์สีจะไม่เพี้ยนไม่เปลี่ยนยังเป็นคงสีเดิมแต่อาจจะเข้มลงหน่อยนิดนึงเท่านั้นตามตามเลนส์กันแดด
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่อันนี้นะคะคุณผู้ชมนุกเป็นคนหนึ่งที่ชอบกันแดดนุกรู้เลยว่าพี่อ้อยก็น่าจะชอบกันแดดแล้วรู้เลยว่าเลนส์ไหนใส่และสีเพี้ยน
ใช่ ใช่
บางเลนส์คุณผู้ชมขาใส่แล้วนะคะไม่ใช่เพี้ยนอย่างเดียวกลายเป็นสีรุ้งเพราะมันสะท้อนอ่า
สะท้อนสะท้อนแสงแล้วไม่ตัดแสงให้เราด้วย
ค่ะ ถูกแต่อันนี้คือคุณสบายตามากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่เป็นโทนสีอะไรเอ่ย
ค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาลแล้วตัวกรอบจะไม่ใช่แบบทองไม่ใช่แบบชมพูเข้มจะเป็นสีพาสเทลซึ่งสวยมากสีนี้ใส่แล้วหน้าเราจะดูสว่างขึ้น
น้ำตาลอืม ค่ะ อืม อ่ามาดูกัน
ดูใสขึ้นเนี่ยค่ะ
นี่
ปรับ
อ๋ออุ้ยพี่อ้อยใส่ก็สวย
มันได้เข้ากับ เข้ากับรูปหน้า ไม่ว่าจะผมสั้นผมยาว
อือหือ ค่ะ
มันปรับบุคลิกภาพให้เราได้ด้วย
นี่ แล้วนุกชอบนะคะว่าสำหรับแว่นของเรานะคะ คุณผู้ชมค่ะตรงนี้ไม่ติดแก้ม
ใช่
คือสำหรับคุณแม่นะคะที่แบบว่ามีเนื้อนะคะ หรือว่ามีแก้มเนี่ยยกสูงโหนกแก้มสูงอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาไม่ได้วางติดแก้มนะคะ เขาจะวางตรงสันจมูกของเรา
ไม่ติดเวลาเราแต่งหน้าไม่ต้องกังวล่ว่ามันจะเป็นร่องเป็นรอยตามตาม
อืม ใช อืม
ตามกรอบตรงตรงโหนกแก้ม
ค่ะ โอ้โห
ไม่ ไม่เป็นเลย แล้วตัวนี้ช่องเว้นของเขาอ่ะจะ
อือหือ
จะ จะทำให้เราโฟกัสภาพได้ดีขึ้น
อืม
ไม่ปิด ไม่ปิดการมองภาพชัดเจน
มองคือเขาเรียกว่าอะไรมองซ้ายมองขวาสะดวกนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ติดแบบขาแว่นนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
แล้วก็ขาแว่นเขาเคลือบพิเศษด้วย เขาเรียกว่ากันเหงื่อ
ใช่ กันเหงื่อ
ใช่ไหมอืม
ลูกค้าที่ใส่นานๆน่ะจะสังเกตว่าถ้ามันเป็นกรดตรงนี้
อือหือ ค่ะ
จะเป็นรอยสีเขียวแต่ตัวนี้ไม่
อืม
ไม่ ไม่เลยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีเคลือบสารพิเศษที่คือป้องกันการ
อืม
การแพ้
อือหือ
การแพ้เหงื่อ
นี่
ใช
นะคะคุณผู้ชม
่
อันนี้ที่นุกใส่คือสีเทาอีกหนึ่งสีนะคะ คุณผู้ชมค่ะที่พี่อ้อยใส่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะเป็นสีดำเนาะ
สีดำ
สีน้ำตาลเนาะแล้วก็นุกจะใส่เป็นโทนสีดำให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนางแบบกันละคุณผู้ชม
ค่ะ สีดำสวยใส่แล้วดูดีดู
สีดำ ฉัน ฉันชอบ
ดูหรูหรา ดู ดูแพงอ่ะ
ฉันชอบลุคนี้
<chuckles>
ฉันชอบสีดำคุณผู้ชมคือพูดเลยแล้วราคาเนี่ยเหมือนเป็นหมื่นแต่คุณจ่ายหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะสวย
และแบรนด์นี้เป็นแบรนด์อิตาลีนะคะสำหรับมาโคโปโลอันนี้พูดเลยนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานดีไซน์คือเป็นแฟชั่นหมดเลยตามเทรนด์ด้วยและคุณสามารถเปลี่ยนแว่นได้บ่อยๆเลนส์แว่นนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถกลับมาใช้ได้ตลอดเพราะเลนส์นะคะคุณผู้ชมมีความคงทน
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัดแสงให้กับเราด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนางแบบจะใส่ออกมาสีดำเนาะ
ใช
นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่สีน้ำตาลให้ดูค้างไว้อ่านะคะแล้วเดี๋ยวนุกจะใส่นะคะเป็นโทนสีเทา
่ สีน้ำตาลใช่ค่ะ สีเทา
อืมนี่อุ้ยสวยอ่ะ
สวยเป็นลุค casual ลุคสไตล์ทำงาน
โอ้
ลุคแบบ
อืม
ว่างๆไปเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ โอ้จริง
สวย ใส่ถ่ายรูปสวยมาก ทรงนี้
ใช่ แล้วก็กล่องคุณผู้ชมแว่นเราเนี่ยจะมีกล่องให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นกล่องแว่นแล้วก็ผ้าเช็ดแว่นให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และคุณผู้ชมเป็นการใส่แว่นที่เราแบบไม่รู้สึกว่าใส่ได้อะในทุกๆวันไม่ต้องก่
ใช
ลัวว่าแบบอุ๊ยนะคะจะหลุดจะล่วงหรือจะเป็นรอยหรือจะเป็นอะไรใดๆนะคะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับความเป็นแบรนด์ซึ่งในห้างอันนี้หาเดินซื้อในห้างได้เลยเพราะว่านุกเนี่ยบอกเลยมาโคโปโลเนี่ยนะคะก็มีหลายอันเหมือนกันนะเพราะว่าสไตล์เขาสวยนะ
อือฮึ ไม่ควรจะมีอันเดียว
อ้าว
จริงๆค่ะ ไม่ควรจะมีอันเดียว
ค่ะนี่
มีคือแว่นปรับลุคบุคลิกภาพให้เราที่สำคัญปกป้องสายตาในช่วง
อือหือ
summer อย่างเงี้ยค่ะแดดค่อนข้างแรง
อืม อาจริง
สายตาใช่ ถ้าเกิดเอ่อ
อือหือ
ไปผ่าต้อกระจก ผ่าตัดตามาตัวกันแดดมีความสำคัญมากสำหรับการใส่
อืม อืม
ใส่ ใส่เพื่อที่จะรักถนอมสายตาเรานะคะ
นี่ แล้วกันแดดทำให้เราเป็นเซเลบริตี้
ราคานี้ ใช
พี่อ้อยพี่อ้อยเชื่อไหม
่
ถ้าสมมติใครหลายคนว่า อุ้ยใส่กันแดดอยากใส่เดินห้าง คุณซื้อสีเทาไปเลย
ใช่ค่ะ
สีเทาออกแดดก็ตัดแสงแดดให้เรานะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ดูหน้าจอโทรศัพท์ก็ตัด blue light นะคะ แล้วก็ที่สำคัญใส่ในห้างนะ คุณผู้ชมยังดูเก๋ดูเท่
ดูสวย
เนาะคุณ สีดำก็ลุคแบบดูเท่ๆนะคะ ออกแดดสบายๆ หรือว่าถ้าเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
ก็ดูเก๋เหมือนกัน
สวย
เนาะ
สีเนี้ยใส่แล้วทู
นี่
ดูทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้น
อ่า ใช
ดูดูสดใสขึ้น
่ อือหือ
ไม่ ไม่เป็นแบบทึบหรือว่าดุน่ากลัว แต่มันจะทำให้ดูปรับบุคลิกภาพเราได้ดียิ่งขึ้นด้วย
อืม อืม นี่คุณ
อือฮึ
ก็คืออันเนี้ยคือใส่แมสให้ดูเพราะว่าสมัยเนี้ยทุกคนใส่แมสออกบ้านกันหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ใช
แล้วถ้าใส่แมสเนี่ยกับใส่แว่นตาอย่างเงี้ยนะคะ
่
คุณผู้ชมจะเป็นยังไง คือไม่ชน
ไม่ชน
ไม่ชนแมสนะคะ คุณผู้ชมขาแถมยังใส่สบาย แล้วก็
แล้วที่สำคัญไม่เป็นอันนี้บอกทริคนิดนึง
อือหือ
มันจะไม่เป็นไอขึ้นมา
อืม
เวลาเราหายใจนึกออกว่า
อืม
ถ้าเกิดแบบแว่นที่เขา เขาไม่ได้มีกรอบตัวที่เป็นแบบมาตรฐานจริงๆ
อืม
เวลาเราใส่แมสด้วยใส่เนี่ย มันจะรู้สึกเป็นมีไอขึ้น
อือหือ อ
อือฮึ
ื
ตัวนี้มันตัดให้เรา
มนี่ เออ นะคะ คุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนเขาจะแบบ ถ้าสมมุติอาจจะ อาจจะมีบ้าง อันนี้แล้วแต่บางคนเนาะ นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะหายไปเลยมันไม่ได้จะเป็นแบบฝ้าขึ้นค้างอยู่ตรงนั้น
ใช่
เออเขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคการตัดแบบว่าเหมือนเหมือนรถอะที่เราแบบตัดไอในตัดไอหมอกอะไรอย่างนี้ในตัวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สามสีเลย สีดำ แปด อันนะคะ คุณผู้ชม แว่นนะคะ สีดำ แปด ชิ้นสุดท้าย สีน้ำตาล แปด ชิ้นนะคะ แล้วก็สีเทา เก้า ชิ้นค่ะเท่านั้นเองนะคะ
เก้าชิ้น
คุณผู้ชม และสำหรับทรงนี้หลายคนบอกว่า พี่หน้ากลม พี่หน้าไม่ได้ยาว หน้าสั้น พี่สามารถใส่ทรงนี้ได้ไหมคะ
ใส่ได้ค่ะ เพราะด้วยตัวกรอบของเราไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมซะทีเดียว
อืม ค่ะ
ตัวกรอบของเราเขาจะมีความ curve เหมือนสี่เหลี่ยมคางหมู
อืม
ตัวนี้เขาจะช่วยปรับ คือเวลาเราลุกมองมาเนี่ย
อือหือ
มันจะปรับโครงหน้าเราโดยอัตโนมัติ
อืม อืม
ใส่แล้วสวยจริงๆค่ะ ทรงนี้ไม่ว่าจะเป็นกรอบหน้าเหลี่ยมที่กังวลหน้ากลม
อ่า อ่า
ตัวด้วยกรอบของแว่นเอ็นเขาเป็นดีไซน์ เขาปรับให้เราอัตโนมัติเลย
เนาะนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุกโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะ
นุกเป็นคน เอ่อ หน้ารูปไข่
ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมค่ะ หน้ารูปไข่ก็แบบใส่ออกมาแล้ว คุณผู้ชมลุคนี้ อุ้ยสีเทาสวยอ่ะอยากได
สีเทาใส่สวย
้
ยิ่งออกแดดยิ่งสวย เพราะว่ามันจะสะท้อน สะท้อนเหมือนกับว่าเขาจะปรับเลนส์ให้เราเข้มลงหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อืม อือหือ นี่คุณผู้ชมเห็นไหม
สวย อือฮึ
อันนี้โชว์ให้ดูสำหรับโทนที่เป็นแบบโทนสีเทา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ใส่แว่น แล้วอันนี้คือตัดแสง ยู วี นะคะ ตัดแสง ยู วี เอ ยู วี บี ไปจนถึงยู
ทั้งหมดเลย
วี ซี นะคุณผู้ชมโอ้ตอนนี้นะคะโลกเราเริ่มร้อนแล้ว
ค่ะ
ยู วี ซี ก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะอันนี้ก็คือตัดแสงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้จะเป็นโทนที่เป็นสีเทานะคะขออนุญาตนิดนึงเราใส่สีเทาให้ดูแล้วเนาะและนี่ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาล
ค่ะ สีเทา น้ำตาลค่ะ
นะคะคุณผู้ชมอ่านี่อันนี้สีน้ำตาลอุ้ยสีน้ำตาลสวยสีน้ำตาลใส่ขับรถดีนะ
น่ารัก ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมลุคนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะและถ้าเป็นโทนสีดำ
สีดำ
อ่ามาดูโทนสีดำนะคะคุณผู้ชมอันนี้โชว์ให้ดู ใส่ให้ดูเลย
สีดำจะดูแบบลุคสไตล์แบบ
นี่
casual แบบ
โอ้โห
ดูดีดูหรูหรา
ดูดูแพงมากคุณผู้ชม
มองผ่านเลนส์ไม่เปลี่ยนเห็นไหมคะ
อืม
มองผ่านเลนส์จะไม่เปลี่ยนสีจะไม่เปลี่ยน
อือหือนี่คุณสวยแล้วชอบแบบไม่ติดนะคุณผู้ชมเห็นไหมมองซ้ายมองขวาได้แบบสบายๆเลย
ค่ะใช่
นะคะเอาละค่ะรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมขาจะเป็นเลนส์นะคะที่เป็นเลนส์ oversize นะคะคุณผู้ชมเป็นทรงสี่เหลี่ยมใส่ได้นะคะสำหรับรูปหน้าหลายๆแบบเลยนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งรุ่นรุ่นนี้ขอเอาใจคุณผู้หญิงหน่อยนะคะสำหรับสไตล์ที่เป็น cat eye นะจ๊ะรุ่นนี้เรามาจนถึงสี่สีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสีชมพูสีดำสีน้ำตาลและสีเทาสีน้ำตาลหนึ่งชิ้นสุดท้ายราคานะคะคุณปกตินะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทราคาที่เราจัดให้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรหัสสินค้าหนึ่งสองหกสามแปดหนึ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นเลนส์สีอะไรอันนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมแล้วก็เขาจะมีดีไซน์ด้วยเดี๋ยวมาดูนางแบบนางแบบเขาใส่เลนส์สีชมพูออกมาค่ะคุณผู้ชมสีชมพูนี้ก็ตัดแสงด้วย
ค่ะ ตัดแสงทั้งหมดเลยค่ะ ยู วีสี่ร้อย
อืม
เลย
อือหือ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ได้รับความนิยมสูงสุดเลยตอนนี้นะคะ
อืม อืม
ด้วยเป็นทรงของ Cat Eye ตัวชี้ที่
อืม
อ่า ตัวกรอบของแว่น
อือหือ
ตัวกรอบของแว่นเขาจะมีดีไซน์
อืม
ดีไซน์
อือหือ
ค่ะ ใส่สีไหนก็สวย
อืม อือหือ
ใส่สีไหนก็สวยจริงๆค่ะ รุ่นนี้
ค่ะ อืม
ได้รับความนิยมมาก เพราะใส่แล้วดู ดูแพงดูน่ารักอะค่ะ
อืม
ดูน่ารัก
ดูเหมือนเอ่อเอ่อแบรนด์แบบตัวดี
ใช่
นะคุณผู้ชมอันนี้อันนี้พูดตัวดีนี่คือพี่อ้อยรู้เลยอะแบรนด์ตัวดีนะคะคุณผู้ชมซึ่งเขาก็หลายหมื่นหลายหมื่นอยู่แล้วก็เวลาเราซื้อแว่นหลายหมื่นเราก็ไม่กล้าเนาะกลัวตกกลัวนั่นกลัวนี่แต่นี้ใส่ไปเที่ยวได้เลยใช่
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ หลายหมื่นเหมือนกันใช่ค่ะ ไม่กล้าใช้ด้วยไม่กล้าใช้ด้วย ถ้า ถ้าของแพงอ่ะ ส่วนใหญ่
อ่าฮะ
จะซื้อมาเก็บ ไม่กล้าใช้
ค่ะ
แต่ตัวนี้เราจับต้องได้
อือฮึ
ราคาจับต้องได้แล้ว
ค่ะ อืม
คือราคาไม่แพง แต่คุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
ได้รับมาตรฐานหมดเลย
นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ที่สำคัญราคาดีมากตอนนี้สีน้ำตาลหมดแล้วคุณผู้ชมยังไม่ทันได้ดูสีน้ำตาลเลยนะคะช็อปไปแล้วเหรอคะสีน้ำตาลหมดแล้ว
หมด หมด ขายดีมากสีน้ำตาล
นะคะคุณผู้ชมค่ะสีชมพูที่นางแบบใส่นะคะหกชิ้นสุดท้ายนะคะสีดำแปดแล้วก็สีเทาหกค่ะอันนี้บอกเลยว่าชอบทั้งหมดเลยชมพูเทานะคะแล้วก็ดำสีชมพูที่นางแบบใส่มาเป็นแฟชั่นซึ่งสีชมพูกรอบของเขาก็จะเป็นสีแบบ
ค่ะ
rose gold นะคะสีสีออกเป็นทองชมพู
ใช่ค่ะ ใช
ถ้าเป็นสีเทากรอบจะเป็นสีด
่
และถ้าเป็นสีดำนะคะ
ค่ะ จะกรอบเป็นสีเงิน
กรอบจะเป็นสีเงินและมันเป็นดีไซน์
ค่ะ
ดีไซน์ยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ดูนิดนึงคุณผู้ชม นี่เมื่อกี้นะคะ คุยกับพี่อ้อยพี่อ้อยบอกว่า
น่ารัก
น้องนุกดูตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เลนส์ไม่ใช่เต็มนะคะแต่เป็นดีไซน์
ใช่ค่ะ เป็นดีไซน์ของเขากรอบเลนส์จะไม่ติดกับตัวเลนส์จะไม่ติดกับกรอบแว่น
อืม อ่า นี่อ่ะ
ตัวนี้นะคะจะสังเกต
อืม
ไม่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 ใช่เป็นแบบไม่ได้มาตรฐานนะ แต่เป็นดีไซน์ของเขานะคะ
ค่ะ
เป็นดีไซน์
อืม อือหือ
และตัวตัวด้วยตัวข้างตัวนี้
อ่ะนี่
มันจะมีกิมมิกนิดนึง
อือหือ
มีอะไรที่แบบน่าค้นหา
อ่า
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วน่ารัก แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะ
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
เราคล้องสายแมสได้คล้องสายแว่นได้
อือหือ อ๋อ
ด้วยตัววัสดุเองอ่ะจะเป็น super metal
อ่า super metal
น้ำหนักจะเบาทนทานแข็งแรงค่ะ
อ่ะอุ้ยนี่เบามากเลยนะคุณผู้ชม
อันนี้ใส่ตัวนี้ก็จะไม่กดขมับ
นี่ค่ะ
ไม่ไม่กดตัวปลายปลาย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ อืม